สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมว่า ท่ามกลางผู้คนมากมายที่รายล้อมรอบตัว ในเมืองที่วุ่นวายและเสียงดังตลอดเวลา แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกเงียบเหงาอย่างบอกไม่ถูก เหมือนเรากำลังตะโกนอยู่ในห้องเก็บเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เหมือนเรากำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าเพียงลำพัง ในวันที่คุณยิ้มให้คนอื่น แต่ข้างในกลับกำลังร้องไห้ ในวันที่คุณพยายามเข้มแข็ง แต่ใจจริงเปราะบางจนแทบจะแตกสลาย แล้วคุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในวันที่คุณร้องไห้จนหลับไป ใครคือคนที่ยังคงนั่งเฝ้าคุณอยู่ตรงนั้น ใครคือคนที่เดินเข้ามา เอาหัวเล็กๆ มาถูที่ขาของคุณเบาๆ หรือกระโดดขึ้นมานั่งทับบนอกของคุณ เหมือนจะบอกว่าไม่เป็นไรนะ เราอยู่ตรงนี้ บางทีรักแท้ที่คุณพยายามตามหามาตลอดชีวิต อาจจะไม่ได้สวมสูทผูกไทหรือใส่ชุดราตรีหรูหรา อาจจะไม่ได้ขับรถราคาแพงมารับคุณ แต่รักแท้นั้นอาจจะสวมชุดขนฟูๆ นุ่มนิ่ม มีดวงตากลมโตที่สะท้อนจักรวาลทั้งใบ และมีเสียงร้องเล็กๆ ที่ช่วยเยียวยาหัวใจคุณได้ชะงัดนัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางสำรวจจิตวิญญาณ ที่จะพาคุณไปค้นพบความหมายของคู่แท้ในร่างแมวครับ หลายคนถูกปลูกฝังมาตลอดครับว่า คู่แท้หรือเนื้อคู่ต้องเป็นมนุษย์ ต้องเป็นคนรักที่จะมาเติมเต็มชีวิตคู่ เป็นสามีหรือภรรยา แต่ในความเป็นจริงของโลกทางจิตวิญญาณคำว่าคู่แท้มันกว้างใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ คู่แท้คือดวงจิตที่มีคลื่นความถี่ตรงกันกับเรา คือพลังงานที่จูนกันติดโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม เป็นจิตวิญญาณที่ตกลงกันไว้ก่อนจะมาเกิดว่าจะมาเจอกันเพื่อช่วยเหลือ เกื้อกูล และยกระดับจิตใจของกันและกัน และเชื่อไหมครับว่า บ่อยครั้งจักรวาลเลือกที่จะส่งคู่แท้ของคุณมาในรูปแบบของแมว ทำไมต้องเป็นแมว ทำไมจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ถึงเลือกมาอยู่ในร่างสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ คำตอบนั้นน่าสนใจมากครับ เพราะมนุษย์เรานั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อน เรามีสิ่งที่เรียกว่าอัตตาหรือตัวตน เรามีเงื่อนไขมากมายในการมอบความรัก เราต้องการการยอมรับ เรามีหน้าตาทางสังคม สิ่งเหล่านี้คือกำแพงหนาที่กั้นขวางความรักที่บริสุทธิ์ แต่กับแมว พวกเขาไม่มีสิ่งเหล่านั้นครับ พวกเขาคือพลังงานบริสุทธิ์ที่ไม่มีเปลือกนอกมาห่อหุ้ม การที่คู่แท้มาในร่างแมว เพราะเขาต้องการมอบความรักที่ไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริงให้กับคุณ ในแบบที่มนุษย์ด้วยกันอาจจะทำไม่ได้ เขาไม่ได้รักคุณเพราะคุณรวย เพราะคุณสวย หรือเพราะคุณเก่ง แต่เขารักคุณเพราะคุณคือคุณ เขาเห็นเนื้อแท้ของดวงจิตคุณที่ซ่อนอยู่ภายใต้ร่างกายมนุษย์ และนั่นคือเหตุผลที่เขายอมลดสถานะทางจิตวิญญาณ ลงมาอยู่ในร่างที่พูดภาษามนุษย์ไม่ได้ เพื่อที่จะสื่อสารกับคุณด้วยภาษาใจแทน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า คู่แท้ไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ต่อมาคือความสามารถพิเศษของพวกเขาครับ แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่เอาไว้นอนกอดเล่น แต่พวกเขาคือผู้บำบัดทางพลังงานชั้นยอด คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาแมวมานอนทับคุณ หรือส่งเสียงครางในลำคอครืดๆ ความเครียดที่คุณแบกมาทั้งวัน มันค่อยๆมาลายหายไป เหมือนเขากำลังดูดซับพลังงานลบออกจากตัวคุณ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความสงบ นี่คือหน้าที่ของคู่แท้ในร่างแมวครับ พวกเขามาเพื่อปรับสมดุลพลังงานให้คุณ ในโลกที่มนุษย์ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เราต้องแสร้งว่ามีความสุขทั้งที่ทุกข์ แต่กับแมวคุณโกหกเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะเขารับรู้ด้วยคลื่นพลังงาน ไม่ใช่คำพูด คุณอาจจะบอกทุกคนว่าฉันสบายดี แต่แมวของคุณจะรู้ทันทีว่าข้างในคุณกำลังพังทลาย และเขาจะเดินเข้ามาหาคุณในจังหวะนั้นพอดี ไม่ใช่เพื่อตัดสิน ไม่ใช่เพื่อสั่งสอน แต่เพื่ออยู่ข้างๆ ความรักของพวกเขาจึงบริสุทธิ์และเบาสบาย ไม่มีแรงกดดัน ไม่มีความคาดหวัง นี่คือรูปแบบความรักขั้นสูงที่จักรวาลส่งมาให้คุณได้สัมผัสผ่านสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนี้ เพื่อให้คุณได้ลิ้มรสว่าการถูกรักโดยไม่ต้องพยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบนั้น มันช่างอบอุ่นและปลอดภัยเพียงใด แต่คำถามคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า แมวตัวที่เราเลี้ยงอยู่ หรือแมวจรที่เพิ่งเดินผ่านหน้าบ้านเรามาเมื่อวาน คือคู่แท้ที่จักรวาลส่งมา มันมีสัญญาณบ่งบอกอยู่ครับ และสัญญาณแรกนั้นมักจะมาพร้อมกับคราบน้ำตาเสมอ สัญญาณแรกที่จะบอกว่าแมวตัวนี้คือคู่แท้ของคุณ ไม่ใช่สีขนที่สวยงาม หรือสายพันธุ์ราคาแพง แต่มันคือจังหวะเวลาศักดิ์สิทธิ์ครับ ลองย้อนกลับไปนึกถึงวันที่คุณได้เจอกับเขาครั้งแรก หรือวันที่เขาเดินดุ่มๆเข้ามาในชีวิตคุณดูสิครับ วันนั้นชีวิตคุณเป็นอย่างไร ผมกล้าทายว่า90%ของผู้ที่ได้พบเจอคู่แท้ในร่างแมว ไม่ได้เจอในวันที่ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์หรือมีความสุขที่สุดหรอกครับ แต่พวกเขามักจะปรากฏตัวในวันที่คุณกำลังดำดิ่งสู่จุดต่ำสุดของชีวิต วันที่คุณอกหักเจียนตาย วันที่คุณตกงาน วันที่คุณสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด เหมือนจักรวาลจับวางจังหวะเวลาไว้อย่างแม่นยำ ราวกับส่งรถพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุในวินาทีวิกฤต เขาเข้ามาเพื่อทำหน้าที่กู้ชีพหัวใจของคุณครับ ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ในวันที่คุณไม่อยากพูดคุยกับมนุษย์คนไหน การมีอยู่ของเขากลายเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้คุณยังอยากตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพื่อเทอาหารให้เขา เพื่อเปลี่ยนทรายให้เขา ภาระหน้าที่เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับ คือกุศโลบายที่ดึงคุณไว้ไม่ให้จมลงไปในความเศร้าจนกู่ไม่กลับ การมาถึงของเขาในจังหวะวิกฤตจึงเป็นสัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพันธสัญญาทางจิตวิญญาณ สัญญาณที่สองที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระดับจิตวิญญาณนี้ คือการสื่อสารที่เหนือกว่าคำพูด หรือที่เราอาจจะเรียกว่า โทจิตครับ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ แค่คุณนั่งมองตาแมวของคุณ คุณกลับรู้สึกเข้าใจทุกอย่างที่เขาต้องการสื่อ และในทางกลับกัน เขาก็เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือรู้สึก โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากพูดอะไรสักคำ ในโลกของมนุษย์ ความเงียบมักจะนำมาซึ่งความอึดอัด ถ้าเรานั่งจ้องตากับใครสักคนนานๆ โดยไม่พูด เราจะเริ่มทำตัวไม่ถูก แต่กับคู่แท้ในร่างแมว ความเงียบคือความสบายใจครับ มันคือความเงียบที่โอบอุ้มเราไว้ เป็นความเงียบที่เสียงของหัวใจดังก้องกว่าเสียงรอบข้าง คุณรู้ว่าเขาหิว คุณรู้ว่าเขาอยากเล่น หรือคุณรู้ว่าเขาแค่ต้องการให้คุณลูบหัว และเขาก็รู้ว่าตอนไหนที่คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัว หรือตอนไหนที่คุณต้องการการปลอบโยน นี่คือภาษาของจิตวิญญาณครับ มันคือการจูนคลื่นความถี่เดียวกัน เมื่อใจเชื่อมถึงใจ คำพูดก็กลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์แบบนี้สอนให้เราเรียนรู้ที่จะฟังด้วยความรู้สึก มากกว่าการฟังด้วยหู และสอนให้เรารู้ว่า การสื่อสารที่ลึกซึ้งที่สุด คือการแค่ได้อยู่เคียงข้างกัน และรับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน ก็เพียงพอแล้ว สัญญาณที่ 3 ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าทึ่ง และบางครั้งก็น่าตกใจ คือการที่เขาทำหน้าที่เป็นกระจกเงา สะท้อนตัวตนของคุณครับ คู่แท้ในร่างแมวไม่ได้แค่เข้ามาให้ความรัก แต่เขาเข้ามาเพื่อสะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ลึกๆในจิตใจของคุณออกมาให้เห็น คุณอาจจะพบว่าแมวของคุณมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนคุณจนน่าประหลาดใจ เช่น ถ้าคุณเป็นคนขี้กังวล แมวของคุณก็อาจจะมีนิสัยตื่นตูมง่าย หรือถ้าคุณเป็นคนรักอิสระ แมวของคุณก็อาจจะเป็นนักสำรวจที่ไม่ชอบให้ใครมากักขัง แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาก็อาจจะเข้ามาเพื่อเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาด หรือสะท้อนในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ เช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่น ยอมคนตลอดเวลา จักรวาลอาจจะส่งแมวที่มีนิสัยหยิ่งทะนง เป็นตัวของตัวเองสูง และไม่แคร์ใครหน้าไหนมาให้คุณเลี้ยง เพื่อให้คุณได้เห็นตัวอย่างว่า เฮ้ย การเป็นตัวของตัวเองและรักตัวเองก่อนคนอื่น มันทำได้นะ และมันก็สง่างามด้วย เขาคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนโดยไม่ใช้กระดานดำ แต่ใช้พฤติกรรมของเขาเป็นบทเรียน เขาเป็นกระจกที่ใสสะอาดที่สุดที่จะส่องให้คุณเห็นทั้งด้านมืดและด้านสว่างของตัวคุณเอง เพื่อให้คุณได้ตระหนักรู้และพัฒนาจิตวิญญาณของคุณไปพร้อมๆกับเขา เมื่อสัญญาณทั้งสามประการได้ยืนยันแล้วว่า เจ้าขนฟูที่อยู่ตรงหน้าคุณคือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คำถามสำคัญต่อมาคือ ภารกิจของเขาคืออะไร ทำไมดวงจิตดวงนี้ถึงเลือกเดินทางไกลแสนไกลเพื่อมาพบคุณ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมหาศาลครับ ภารกิจหลักของเขาคือการสอนให้คุณรู้จักการรักตัวเองและการเห็นคุณค่าในตัวเอง มนุษย์เรามักจะวิ่งไล่ตามความรักจากภายนอก พยายามทำดีเพื่อให้คนอื่นรัก พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้สังคมยอมรับ จนบางครั้งเราลืมไปว่าเรามีค่าแค่ไหน แต่แมวของคุณลองดูสายตาที่เขามองคุณสิครับ สำหรับเขาคุณคือโลกทั้งใบ คุณคือดวงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่น คุณคือผู้ให้ชีวิต การที่สิ่งมีชีวิตที่แสนพิเศษและมีความเป็นตัวของตัวเองสูงขนาดนี้ ยอมมอบหัวใจทั้งดวงให้คุณ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า คุณมีค่าพอ เขามาบอกคุณทุกวันว่าคุณสมควรได้รับความรัก คุณสมควรได้รับการทะนุถนอม ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรให้เขา แต่เพราะคุณเป็นคุณ การที่เขานอนหงายท้องให้คุณเกาพุง การที่เขาวิ่งมารับคุณที่หน้าประตู มันคือการบอกรักที่ดังก้องกว่าคำว่ารักพันครั้ง เขามาเพื่อเติมเต็มหลุมดำแห่งความไม่มั่นใจในใจคุณ ให้คุณได้รู้ว่า อย่างน้อยที่สุดในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ มีหนึ่งดวงใจที่รักคุณอย่างสุดหัวใจและไม่มีข้อแม้ อย่างไรก็ตาม ทุกการเดินทางย่อมมีจุดสิ้นสุด และนี่คือบทเรียนสุดท้ายที่คู่แท้ในร่างแมวมอบให้กับเรา ซึ่งเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดและเจ็บปวดที่สุด นั่นคือบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยงและการปล่อยวางครับ ธรรมชาติสร้างให้สุนัขและแมวมีอายุขัยสั้นกว่ามนุษย์มาก นั่นไม่ใช่ความโหดร้ายของธรรมชาติครับ แต่มันคือการออกแบบมาเพื่อสอนธรรมะข้อสำคัญให้กับเรา การที่เรารู้ว่าเวลาของเขามีจำกัด มันบีบให้เราต้องเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ เราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับวินาทีนี้ ที่ได้กอดเขา ที่ได้ฟังเสียงเขาร้อง เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังได้ยินเสียงนี้อยู่ไหม ความรักของแมวสอนให้เรารักอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติดกับอนาคต เขาสอนให้เราซึมซับความสุขตรงหน้า เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเดินทางกลับไปยังดาวแมว หรือกลับคืนสู่พลังงานต้นกำเนิด เขาจะทิ้งบทเรียนสุดท้ายไว้ให้เรา คือการยอมรับการจากลาด้วยความเข้าใจ ว่ากายหยาบนั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่สายใยความรักที่ถักทอกันมานั้นเป็นนิรันดร์ ในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าแมวของคุณจะกำลังนอนหนุนตักคุณอยู่ตรงนี้ หรือได้เดินทางล่วงหน้าไปรอที่ปลายสายรุ้งแล้ว ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่า พันธสัญญาของคู่แท้ทางจิตวิญญาณนั้น ไม่มีวันขาดหาย เขาไม่ได้หายไปไหนครับ เขาแค่เปลี่ยนสถานะจากก้อนขนที่สัมผัสได้ กลายเป็นพลังงานความรักที่โอบล้อมรอบตัวคุณ ในวันที่ลมพัดผ่านหน้าต่าง ในวันที่แสงแดดอุ่นๆ ตกกระทบที่นอนที่เขาเคยนอน หรือในความรู้สึกอบอุ่นวูบหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจอย่างไม่มีสาเหตุ นั่นคือเขากำลังบอกคุณว่า เรายังอยู่นะ เรายังเฝ้ามองดูเธอเติบโต เข้มแข็ง และมีความสุข ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังเรื่องราวของความรักที่ไร้ขอบเขตนี้ ขอให้คุณหันไปกอดเจ้าตัวเล็กข้างกายให้แน่นขึ้นอีกนิด หรือส่งความคิดถึงไปยังเขาที่อยู่บนฟ้า และจงจำไว้เสมอว่า คุณไม่เคยโดดเดี่ยว คุณได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว จากคู่แท้ในร่างแมวของคุณ สำหรับวันนี้ขอให้หัวใจของคุณโอบอวลด้วยไออุ่น และเสียงเมี้ยวแห่งความรักครับ สวัสดีครับ